เพราะว่าความสำเร็จคนเนี่ยนะทำให้คนรวยรวยมันเด็กๆเพราะมันรวยอยู่แล้ว เราต้องส่งเสริมให้คนไม่ค่อยรวยเท่าไหร่ เดินมา7 ย่านน้ำแล้วยังไม่รวยแต่มาร่วมกับ New KC Life เขาเรียกว่ารวยโคตรๆแบบนี้เอาไหม เอาไหม พอแค่นี้พอ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาติดตามรายการข่าวเด่นวันนี้ รายงานข่าวแจ้งว่า ขณะนี้มีผู้ป่วยโรคนี้ทั่วโลกกว่า 371 ล้านคน และจะเพิ่มเป็น 552 ล้านคนในอีก 17 ปีข้างหน้า โดยร้อยละ 80 อยู่ในประเทศด้อยพัฒนา และประเทศกำลังพัฒนา ในส่วนของไทย ผลการสำรวจสุขภาพคนไทยอายุ 15 ปีขึ้นไปทั่วประเทศ ครั้งล่าสุดในปี 2552 พบว่า คนไทยป่วยเป็นโรคเบาหวานกว่า 3 ล้าน5แสนราย มีมากกว่า1 ล้าน2แสนรายที่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นโรคเบาหวาน ทำให้ค่ารักษาพุ่งสูงถึง 47,596 ล้านบาทต่อปี ส่วนผู้ที่เสียชีวิตจากโรคเบาหวานเฉลี่ยปีละเกือบ 8,000 ราย แนวโน้มพบในเด็กมากขึ้น เนื่องจากขณะนี้เด็กไทยเผชิญความอ้วนและกินหวานมากขึ้น หากไม่มีการป้องกันควบคุมโรคที่ดีพอ คาดในอีก 8 ปีข้างหน้า ไทยจะพบกับผู้ป่วยโรคเบาหวานเพิ่มขึ้นถึง 4 ล้าน7แสนราย ฟังดูแล้วก็น่าใจหาย อยากให้คุณผู้ชมทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ
New KC Life สินค้าดีมีทีวีช่วย New KC Life แผนการตลาดสั้นง่ายได้ไวสม่ำเสมอ New KC Life ใส่ใจในตัวคุณ
ครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมยืนอยู่ในบรรยากาศงาน Soft Opening ของบริษัท New KC Life Network จำกัด ซึ่งวิทยากรกำลังให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องแผนการจ่ายผลตอบแทนอย่างเข้มข้นเลยครับ เนื่องจากสมาชิกมาร่วมงานวันนี้เกือบ 200 คน เฉพาะหัวกะทิทั้งนั้นเลย แต่ที่แน่ๆ ขณะนี้ท่านประธานฉัตรนันท์ภูธนวณิชนะครับ ซึ่งเป็นประธานกรรมการบริหารบริษัท New KC Life Network จำกัด ยืนอยู่ข้างๆผมเลยครับ มาดูว่า งานวันนี้ ประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหน ไปค้นหาคำตอบเลยครับ สวัสดีครับท่านประธานครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ อยากให้บอกนิดนึงวันนี้งานอะไรฮะ
ก็วันนี้เป็นงาน soft opening นะครับคุณกาย
ครับ
ก็เป็นงานเปิดตัวเล็กๆคือเป็นการคล้ายๆกับทำให้สมาชิกของเราที่หัวกะทิเราเนี่ย
ครับ อ่า
ได้มาเรียนรู้บริษัทว่าบริษัท New KC Life เนี่ยเขาเริ่มต้นยังไง และเขามีแนวนโยบายอย่างไร
อ่า ครับ
แล้วก็แผนการตลาดเป็นอย่างไรที่สำคัญคือเขาจะเดินต่อไปข้างหน้าอย่างไร
ครับ
นะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะสังเกตเห็นว่าสมาชิกที่มานี่จะเป็น
ระดับหัวแถว
ระดับ หัวแถวทั้งนั้น
อ่าอ่าอ่า
นะฮะแล้วก็ทุกคนก็ตั้งใจเพราะว่าหลายคนก็เคยสำเร็จแล้วก็อาจจะหยุดสำเร็จไป
ครับ ครับ
แต่วันนี้ New KC Life เนี่ยเขามีนโยบายชัดเจนว่าจะให้สำเร็จแบบถาวร
ครับ
ยั่งยืนนะฮะ
ครับ
คือยัดเยียดความสำเร็จให้เลย
เออ
นะฮะเพราะฉะนั้นเราสังเกตเห็นว่าบรรยากาศงานวันนี้คนที่มารู้สึกจะตื่นตัว
ครับ
ผมดูแววตานะฮะ
มีความสุขในการมาร่วมงาน
จาก มีความสุข ฮะจากประสบการณ์ของผมเนี่ยผมเห็นคนมาเยอะในธุรกิจนี้นะฮะ
ครับ ครับ อ่าอ่า
วันนี้ผมเห็นแววตาของผู้นำของเราเนี่ย
อืมมีความหวังอืม
มีความหวัง แล้ว
ครับ
เขาเชื่อแล้วเพราะว่า
เออ
พอเขามาร่วมงานเขายิ่งมีความเชื่อมากขึ้น
ครับ
นะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยงานวันนี้ก็เลยทำให้ผมเองเนี่ยประเมินไม่เข้าข้างตัวเองนะ
ครับ
ผมงานวันนี้ 90%
ครับที่สำคัญเนี่ยความโดดเด่นบริษัท New KC Life เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรืออะไรเนี่ย
ครับ
อะไรโดดเด่นมากฮะ
โอ้โหคุณกายถ้าสินค้านี่เราให้เป็น number one เลยเป็นอันดับหนึ่งเลย
ครับ
คือไม่ว่าจะเป็น เบต้ากลูแคนนะฮะซินวี
ครับ
B1
ครับ
แล้วก็สินค้าสุขภาพตัวที่
เอนไซม์
กำลังดังเลยคือเอนไซม์
เอนไซม์ยูฟู้ด
นะหรือผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะฮะ
อ่า
คือ New KC Life เนี่ยจะให้น้ำหนักไปที่สินค้าเป็นอันดับหนึ่ง
ครับ
เพราะว่าเราทำตลาดขายตรงเนี่ย
อ่า
ถ้าสินค้าเราไม่ถึงผู้บริโภคจริงๆเนี่ย ผมว่าขายตรงมันอยู่ยาก
ครับ
ทีนี้ตรงเนี้ยยิ่งเราทำงานกับเราใช้สื่อเต็มรูปแบบแบบเนี้ย
อืม
สินค้าจะเข้าไปนั่งอยู่ในดวงใจของผู้บริโภค
ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย สินค้าที่คุณกายเห็นเนี่ย
อืม
ผมบอกเลยว่า New KC Life
ครับ
คัดเลือกสรร
ครับที่สำคัญบอกนี้วันนี้งานเนี่ยมีการจัดประกาศโปรด้วยมันโปรอะไร
ครับ วันนี้เรา
โปรโมชั่นอะไร
มีโปรคือพูดตรงๆนะพูดออกอากาศไปเลยเราแจกรถเบนซ์เรามีโปรโมชั่นท่องเที่ยว
มอบ เขาเรียกมอบรถประจำตำแหน่ง
มอบรถประจำตำแหน่ง
อ่า
สำหรับผู้นำของเรานะฮะคนที่
ที่คุณสมบัติถึง
คุณสมบัติถึง
อ่า
เรามอบให้เลย
ตั้งแต่รถ Honda
ตั้งแต่รถ Honda คือตั้งแต่ระดับ
อ่า ล่างสุดอะ
เกือบล้านล้านกว่า 2 ล้าน
ล้านกว่า 2 ล้าน 3 ล้าน
3 ล้าน นะฮะแล้วก็ยังมีโปรโมชั่นท่องเที่ยว
ท่องเที่ยวเกาหลี
นะฮะเกาหลี
ครับ
นะครับ
เออ
3 คืน 4 วัน
หมายว่ามาร่วมงานกับ New KC Life เนี่ย ถ้าตั้งใจดิเข้าทุกโปรโมชั่น
ถูกครับ
ยังไงคุณก็ต้องได้หนึ่งโปรแหละ
ยังไงได้1 โปรแน่นอนคือเราที่สำคัญคือเราให้เวลาทำถึงสิ้นปี
อ่า ครับ อ่า โอ้โหนานมากเลย
นานมากนานมากคือด้วยความจริงใจของบริษัทเนี่ยคือเราเชื่อว่า
ครับ เออ
ทุกคนนะอยากสำเร็จ
ครับแต่ก็มีข้อจำกัดนะเพราะว่า
เพราะ ถูก
มาช้าอาจจะตกกระบวนเพราะ
อ๋อถูกต้อง
เขาจำกัดอย่างไปเกาหลีมีแค่ 50
ถูกก็เป็นเรื่องของโปรโมชั่นนะครับคือเป็น
ต้องรีบๆหน่อยนะ
เรื่องของกติกาเป็นอะไร
ครับ
นะครับครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็อยากจะบอกว่า วันนี้สมาชิกที่มาร่วมงานก็มีสิทธิ์รับตั๋วเครื่องบินฟรีไปเลย
จับไปเลย
จับไปเลย
ไม่ต้องซื้อ
ไม่มันเป็น
โอ้โหจัดให้เต็มๆเลยวันนี้
จับให้รู้ให้ได้สิทธิ์ไปเลย <laughs> ครับ
<laughs> ถือว่าสุดยอดครับท่านผู้ชมครับนี่คือเขาเรียกว่าไฮไลท์สุดๆของบริษัท
ครับ
New KC Life ในการเปิดตัวเขาเรียกว่า Soft Opening อย่างเป็นทางการเดี๋ยวไปชมบรรยากาศต่อไปเลยครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะและในงาน Soft Opening ของบริษัท New KC Life ค่ะ ก็คับคั่งไปด้วยเหล่าผู้นำนะคะที่มาร่วมงานในครั้งนี้ค่ะ และตอนนี้นะคะมีเหล่าผู้นำที่มายืนอยู่ข้างดิฉันค่ะ เราจะไปฟังความรู้สึกของการจัดงาน Soft Opening ในครั้งนี้กันค่ะว่าผู้นำเหล่านี้มีความรู้สึกกันอย่างไร และมีความมั่นใจกับบริษัท New KC Life อย่างไรค่ะ คนแรกเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะ ค่ะ
ธนกิจเจริญคงครับ
ค่ะ
ก็วันนี้มาด้วยความมุ่งมั่นเกี่ยวกับเรื่องสินค้านะครับของการเกษตรนะครับ ผมได้นำไปใช้แล้วก็แนะนำเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ในบ้านผมนะครับ ก็บ้านผมเนี่ยเป็นอยู่จังหวัดนครปฐมนะครับ แล้วก็
ค่ะ
มีเกษตรเกี่ยวกับเรื่อง ปลูกผักนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องพืชพันธุ์หลาย ๆ อย่างนะครับ ก็ได้ทดลองใช้นะครับ เอนไซม์นาโนตัวนี้นะครับ รับรองเลยว่าสุดยอดนะครับ เห็นผลไวเห็นผลเร็วนะครับ สามารถที่จะสร้างผลผลิตให้กับเกษตรกรได้นะครับ ผมเนี่ยครับ ปัจจุบันก็รับราชการเป็นทหารเรือนะครับแล้ว เราเอาเวลาว่างเสาร์อาทิตย์มาปลูกผัก แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ซึ่งมีน้องคนหนึ่งเนี่ยได้มาแนะนำให้ใช้ก็ได้นำทดลองใช้ แล้วก็เห็นผลนะครับ การทดลองใช้ดี แล้วก็เริ่มแนะนำให้เกษตรกรใช้แล้วก็ผลตอบรับเกษตรกรบอกว่าใช้ดีเห็นคุณภาพ แล้วก็สามารถที่จะตอบโจทย์ได้นะครับ แล้วก็ ราคาไม่แพงนะครับ ถูกกว่าเคมีนะครับ ตรงนี้ก็มั่นใจในบริษัทแล้วก็ผู้นำแล้วก็ท่านประธานว่าสินค้าของบริษัท นิวเคซีไลท์เนี่ยดีจริงๆนะครับ ขอการันตีครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปพบผู้นำอีกท่านหนึ่งค่ะว่าเขาจะมากล่าวถึงความรู้สึกในงานนี้กันอีกค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะดิฉันก็ได้ยืนอยู่กับผู้นำอีกท่านหนึ่งค่ะที่มีความเชื่อมั่นของในบริษัท New KC Life นะคะเราจะมาฟังความรู้สึกของผู้นำท่านนี้กันเกี่ยวกับบรรยากาศในการจัดงานและความมั่นใจความเชื่อมั่นของบริษัท New KC Life ค่ะว่าจะมีความมั่นใจในอย่างไรค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
ขอแนะนำตัวคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
ธนพัฒน์นะครับ สาครมงคลพันธ์นะครับ ที่ผมเข้ามาบริษัทนี้นะครับเพราะว่าเชื่อมั่นในตัวของอาจารย์คมคายนะครับแล้วก็แผนการตลาด
ค่ะ ค่ะ
นะครับหลังจากที่ผมได้ไปลงพื้นที่นะครับกับพี่ธนกิจนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับ
อืม ค่ะ
แล้วไปทำการตลาดกันในแปลงผักนะครับผักแปลงเนี้ยเขาจะโละทิ้งอยู่แล้วเพราะว่าแมลงมันลงนะครับแล้วก็เป็นเชื้อรานะครับคือเขาจะไถทิ้งอยู่แล้วผมก็เลยบอกขอได้ไหมแปลงเนี้ยผมขอฉีดนะครับขอทดลองดูนะครับว่าผลิตภัณฑ์เราตอบโจทย์เขาได้ไหมดีจริงหรือเปล่านะครับสรุปว่าแปลงนี้นะฮะ
อ่า ค่ะ อืม อ่า ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ทำเงินให้เขาได้เพราะว่าแทนที่เขาจะไถทิ้งไปนะครับกลับกลายเป็นว่าเก็บขายได้นะครับแต่ว่าผมฉีดให้เขาแค่ครึ่งร่องอีกครึ่งร่องไม่ได้ฉีดก็คือทิ้งไป
อืม ค่ะ ค่ะ ก็คือให้เขาดู
นะครับทิ้งไปครึ่งหนึ่งนะครับใช้ได้ครึ่งหนึ่งนะครับเขาถึงมั่นใจในผลิตภัณฑ์นะครับ
อ่า ค่ะ
New KC Life เอ้ย New K Nano ของเรานะครับนะภายใต้
ค่ะ ความ
ลงผลิตใช่ภายใต้การตลาดของเรานะครับ
การตลาดวิธีการของ ค่ะ
ฮะแล้วอีกตัวหนึ่งนะครับ New K Plus
อืม
ทำให้ดกครับ
ค่ะ
ทำให้ดกทำให้ ต้นเจริญเติบโตนะครับออกลูกเต็มต้นเลยนะครับไปฉีดมะละกอนะครับที่บ้านพี่ธนกิจนะครับ
ค่ะ
พ่อก็ตกใจมาก <laughs> มะละกอลูกใหืญ่มากนะครับก็เลยมาทำการตลาดตรงนี้ผมสนใจในเรื่องแผนรายได้นะครับของ
อ ม <laughs> ค่ะ ค่ะ
New KC Life สุดยอดมากเลยครับ
อืมต้องขอขอบคุณมากเลยค่ะ
นะครับ ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราไปติดตามผู้นำท่านต่อไปกันค่ะว่าเขาจะมีความประทับใจกับ New KC Life อย่างไรบ้างเดี๋ยวสักไปชมกันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะดิฉันก็ได้มายืนกับผู้นำนะคะอีกท่านหนึ่งของบริษัท New KC Life ค่ะเดี๋ยวเราจะไปฟังความรู้สึกนะคะและก็ความเชื่อมั่นในตัวของบริษัทเป็นยังไงบ้างรวมถึงตัวผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวแนะนำให้คุณผู้ชมทางบ้านรู้จักนิดนึงก่อน
สวัสดีครับ ครับผมเพชรพันล้านนะครับหรือชิษณุพงษ์พวงศรีแก้วนะครับเป็นผู้นำของธุรกิจ
ค่ะ
New KC Life สิ่งที่ผมมองในบริษัท New KC Life และผมมั่นใจในเรื่องของตัวท่านประธานทั้ง3ท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านประธาน กรรมการผู้บริหารหรือท่านกรรมการฝ่ายการตลาดส่งเสริมการตลาดของท่านอีกอย่างเรามีสื่อโฆษณาของคุณกายไพลินที่ทำให้ผมมั่นใจว่าธุรกิจตัวนี้มันสามารถโด่งดังเป็นพลุแตกครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นพลุแตกที่จะโด่งดังไป ก้องกังวานได้ แต่สิ่งที่สำคัญคือสินค้ามันจะต้องดีครับสินค้ามันต้องดีเราได้การคัดกรองมาจากท่านประธานทั้ง3ท่านว่าสินค้าที่เราเอามาทำการตลาดครั้งนี้มันยอดเยี่ยมแล้วก็
ค่ะ
ผ่านการใช้งานจริงยิ่งผลิตภัณฑ์การเกษตรนิ
ค่ะ
ว ผลิตภัณฑ์การเกษตร2ตัวนี้นะครับ
ค่ะ
เรื่องผมได้เอาไปลองใช้พื้นที่จริงเอาไปให้แม่ผมใช้ทำงานนะครับแม่ผมทำงานปลูกข้าวอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์เอาไปใช้ ผลออกมาตอนนี้ครับข้าวกำลังงอกกำลังงาม แล้วอีกอย่างขอ เชิญพี่น้องที่อยากจะทำธุรกิจร่วมกันขอโทรมาที่เบอร์ข้างล่าง โทรหาผมได้เลยความสำเร็จในการทำธุรกิจมันต้องมีระบบและมีแบบแผนที่จะต้องทำให้สำเร็จ เราเคยล้มเหลวมาจากธุรกิจต่างๆแต่วันนี้เรามาจะมาสำเร็จที่ New KC Life ครับผม
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับสวัสดีครับ